ครับสวัสดีครับมื้อนี้ก็พบกับช่องบ้านสวนพรมสุวรรณที่เก่าครับอยู่น้ำไห้น้ำหน้า เมืองการ ปลูกฝังการอยู่ในอยู่ในกินการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับช่องของบ้านสวนพรมสุวรรณ มื้อนี้ ช่องบ้านสวนพรมสุวรรณก็มีโอกาสพาทีมงานครับพาทีมงานมา ติดตั้งปั๊ม โซลาร์เซลล์ครับปั๊มโซลาร์เซลล์ทีมงานหลังจากคลิปที่แล้วแหละครับ ก็ได้เดินทางมาที่พิกัดบ้านหนองแวงครับบ้านหนองแวงตำบลทอนนรัตน์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ เมื่อนี้ได้โอกาสมาเยี่ยมสวนของเสี่ย อนุชาครับ อนุชาเพิ่นได้มาให้มาติดโซลาร์เซลล์ให้ ก็เลยนำพาทีมงานมาครับเมื่อนี้ก็จะเป็น ปั๊ม 1,350 วัตต์ครับแล้วก็แผง4แผง พอออก2นิ้วครับมื้อนี้รอบเบิ่งครับเมื่อวานนี้
ไม่ได้ครับ ตอนมันหน้าพอออกไหลๆเนี่ยตัวค่อยนั่นอีกจะเป้าเมื่อ
ครับ ท่อออกนี่2นิ้วครับใหญ่ก็ตัวเมื่อวานนี้ครับเมื่อวานนี้ท่อออกนิ้ว2เมื่อนี้2นิ้ว เมื่อเช้านี่ฝนตกครับพี่น้องเมื่อเช้าฝนตกหากก็มีแดดมาตอนนี้ เพิ่นสิจ่อน้ำ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวแต่เพิ่นมาโครงการเพิ่นครับ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว ตอนนี้กำลังทำทางอยู่ครับทีมงานเขาก็มาหอดแล้วหาว่ากินข้าวอิ่ม กำลังทำทางสิเข้าไปบ่อซึ่งบ่อก็อยู่กลางป่าหญ้าเพิ่นพุ่นละครับว่าเพิ่นสิปลูกหญ้าเพิ่น เพื่อไก่ที่เฮาหลังรถแมคโครที่เฮาเห็นนะครับ ตอนนี้ทำทางทีมงานเขาก็มาแล้วนะบ่น่าจะโดนครับติดตั้งแต่ว่าสิลงเลิกจักหน่อย เนื่องจากว่าเป็น น้ำจากอยู่เลิกจักหน่อยครับ ก็เลยเพิ่นก็เลยเอา ปั๊ม 1,300 วัตต์ครับ ท่อน้ำออก2นิ้วครับ มื้อนี้ทีมงานเราก็มากำลังวางแผนกันอยู่ครับว่าสิลงยังไง เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ภูผาแอร์แอนด์โซลาร์เซลล์ครับว่านี่เว้าซื้อร้านเพิ่นผิด <laughs> ว่านี่ครับ ภูผาแอร์แอนด์โซลาร์เซลล์ครับมื้อนี้เพิ่นเดินทางมา
เป็นหน้าของเสียแก้วมันไหลจากจากจากเมื่อ
เนี่ยครับเจ้าของสวนครับเจ้าของสวนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับเนี่ยเจ้าคนเพิ่นสิเอาสิปลูกหญ้าครับเนี่ย
ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวครับผม
ในโครงการเกษตรด้วยกันเนาะ
ครับผม
เสียอนุชาครับ
น้ำ แห้งดีโพด
เสียอนุชาเพิ่นสิ ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว ครับนี่บริเวณที่ของเพิ่นครับ ตอนนี้ลูกชายเพิ่นกำลังเฮ็ดทางเข้าไป เฮ็ดทางเขาครับ ลักษณะพื้นหน้าเพิ่นก็เป็นหน้าโหลงครับหน้าโหลงแล้วก็มีสา แล้วก็ปลูกต้นกล้วยต้นไม้ต้นนี้เป็นส้นที่อยู่อาศัยครับเพิ่นจะเฮ็ดเป็น ที่พักรถแมคโครเพิ่นที่คนงานเพิ่นมาอยู่หลายครับตอนนี้ ครับ เพิ่นเป็นเจ้าของรถแมคโครนำครับเสี่ยอนุชา ตอนนี้กำลังเข้าครับทำทางเข้าไปใน หม้องสิติดตั้งครับ อุปกรณ์คนมาเต็มรถเลยมื้อนี้ครับ ท่อน้ำออก2 นิ้วครับมื้อนี้ลงเลิกจักหน่อยแต่ถ้าเบิ่งครับว่าระดับน้ำลงเลิกมันจะขึ้นหลายส่ำใดครับ อันนี้อาจจะย่อนลงประมาณ 40 ถึง 50 เมตรนะครับ เอาท่อพอมาจากเส้น10บ่10 เซนนี่ก็ประมาณ40 เมตรครับ40 เมตร คิดว่าจะย่อน40 เมตร แผงอาจจะไม่ได้ตั้งไกลครับเนื่องจากว่าแผงมัน อยู่ไกลบ่ออยู่กลางแก้งครับ กลางแก้ง บ่อเป็นจอไว้ครับเจ้าของสวนจอไว้เป็นบ่อขนาด6 นิ้วครับ6 นิ้ว นะครับเป็นจอไว้แล้วรอเฮาทีมงานมาติดตั้งเลยครับ ระดับน้ำนี่เห็นอยู่ครับโอ้ยบ่เกิน10 เมตรครับประมาณ10 เมตรระดับน้ำ ท่อ6 นิ้วครับประมาณ10 เมตรครับเดี๋ยวเห็นเลยครับน้ำเดี๋ยวเห็นเลย บ่เลิกบ่เลิกครับ สถานที่รอบๆก็คือนี่เพิ่นสิเฮ็ดเป็น ปลูกหญ้าเลี้ยงงัวครับกว้างขวางมากครับที่ตรงนี้ คันได้น้ำมาปุ๊บนี่จีใส่พื้นที่ได้เต็มที่เลยครับ บอย10 เมตร 10 เมตร
บ่ครับ
โอ้สองมึงยังเถื่อ
นะครับโอ้กว้างขวางครับกว้างขวาง
ไหลเบิดมือครับมันไหลไป
เราสิปลูกหญ้านี่โอเคเลยครับตรงนี้
ผมว่าน้ำติดแบบเดียวกันนะครับ
10 เมตร ครับ
เบิดมือครับไหล
พื้นที่
แดดแดด
งามครับงามบริเวณเพิ่นกว้างขวางอยู่กลางพอดี
เห็นเลยนะครับ
จุดจอน้ำนี่อยู่กลางครับอยู่กลางบริเวณในที่มันสิเฮ็ดเลยครับแล้วก็ปล่อยลงทาง
เจ้าสิเป่าน้ำ
โอ้งามงามครับเอาล่อๆเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวสร้างมันกำลังสิออกรถเขามาตอนนี้ล่อเททางอยู่ครับ
จอ75 เมตร
ปัญหาเกิดแล้วครับรถติดครับตอนนี้เขามาเนื่องจากฝนตกเมื่อคืน ต้องใส่ พลังงานครับ ลากครับ ปัญหาเกิดเลยครับปัญหารอจังเบิดครับอาจจะบ่โดน น้ำล้วนๆเลยครับ
พอดีละแล้วดึงถอยมานี่ละ
หลังจากรถขึ้นได้แล้วก็เริ่มลงมือเลยครับบ่ได้รอรีเนื่องจากบางยายรถติดตม ตอนนี้ไล่สถานที่กลับมาได้แล้วครับเริ่มลงมือทำงานต่อ ขณะนี้กับเวลาก็สิบ่ายโมงสิบ่ายสองแล้วครับเนื่องจากว่าเมื่อตอนเช้าฝนตกก็เลย ลงมาได้ช่วงนี้แดดพอดีครับหลังจากตั้งเสร็จคงน่าจะล่องได้ครับท่อ2 นิ้วครับพี่น้องก็เบิ่งว่า มันสิออกหลายไปไหนครับเมื่อวานเขาเบิ่งท่อนิ้ว2เมื่อนี้เบิ่งท่อ2 นิ้ว
ตัวเลขกลับกันครับ
ครับตัวเลขกลับกัน
เพราะว่านิ้วสองมือนี่สองนิ้ว
แล้วก็แรงปั๊มก็หลายกว่ากันครับตัวนี้1,300ครับ1,300เมื่อวานนี่แพ็กเกจ150มื่อนี้1,300 น้ำออกกับ2 นิ้วครับ แต่ว่าแดดกำลังได้ที่นี่ครับนะ หลังจากนี้ไปมันสิบดบ่ทันแล้วครับคันบ่บดเนี่ยขึ้นสิได้เบิ่งเนี่ยครับ
เอียงรับแดดทางไหน
ตอนนี้ก็เริ่มสิตั้งฐานครับตั้งฐาน
เอาเอียงรับแดดไปทางไหนครับ เอารับแดด
ประกอบโค้งตอนนี้หลังจากเอาของลงนะครับ ประกอบโค้ง
ตัวนี้มันเอียงแค่ไหน เอาไหม
ทีมตัดต่อก็เริ่มสิใส่ขอต่อแล้วครับ
ตัวมันเอียงเนี่ย
ตอนนี้ประกอบโค้งเพื่อที่เอาแผ่นขึ้นบ้างครับ หาระดับ
เอาออกกันเออออกเลย ตั้งตัวนี้ตรงๆกัน
ก็ เบิ่งกันไปเรื่อยครับพี่น้องบ่ย้อนลงแต่ตัวนี้แดดได้ถือว่าโอเคอยู่ครับแดดได้
เท่าไหร่ก็9 เซน
น้ำออก ท่อสองมันจะเป็นยังไงครับ แดดใส่ได้ไหมเนี่ย
ไปนะครับยก ต่อไปกัน
พอขามันไม่ได้กันขาพื้นดินมันไม่ได้
ครับ
ประกอบโค้งครับ
งับก็ได้งับหาก็ได้
ไป
เดี๋ยวประกอบนั่นครบ
ดูแดดดูช่างตั้งแผง เสร็จแล้วบ่
ท่อสุดท้ายแล้วครับตอนนี้
มันแรงครับเนี่ย
ท่อสุดท้ายพอดีครับ
เดือนพฤษภาเอาตอนมิถุนาปกติน้ำสิ
อาจารย์กำลังใส่ฝาอยู่ครับตอนนี้
เบิดเมษากับเมียนแล้วแมันบ่
ครับ
อันนี้ฟาดใส่ยังก็ต้องเมษามี
ครับ สำหรับแผงกระตั้งเรียบร้อย ตอนนี้สร้างกำลังใส่ฝาแล้วครับฝาปิด ท่อออก2 นิ้วครับเนี่ย
เดี๋ยว FC เขาวงหลายๆหน่อย
ท่อออก2 นิ้ว
ได้ลงไป
สร้างไงเป็นกำลังสีประกอบ ตัว control
เยก
สร้างครับตอนนี้ตัดเป็นเท่าไหร่ครับนี่ตั้มสร้าง
ตัวนี่1,300 วัตต์นะครับ ตัวนี้ท่อออก2 นิ้วนะครับ น้ำก็อยู่ที่ประมาณ 1,300 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ใส่แผงโพลี330 วัตต์4แผงนะครับตัวนี้ เดี๋ยวเขาถ้าเบื้องน้ำนะครับ มื้อนี้แดดก็ฟ้าสงเปิดๆอยู่นะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งครับ
ครับ
ว่าน้ำจะออกเต็มท่อป่ะนะครับ
ตอนนี้สุดท้ายครับตอนสุดท้ายแล้วนะครับเนาะลงตอนสุดท้ายแล้ว
ตัดสายก่อน
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งสิเทศก่อน
โอเคครับเดี๋ยวเพิ่นให้เพิ่น test ก่อนเด้อครับเด้อ เบิ่งต่อไปเรื่อยครับ
ใส่ของ
สิ test ปั๊มก่อนครับว่าสิออกบ่ออกครับพี่น้อง ตอนนี้ผมสิ test ปั๊มลองมันก่อน
เอาท่านหันทางไหน
ตู้ control มันต่อเรียบร้อยแล้ว
ตัดนี่ตัดนี่ตัดต่ำๆนี่เอาไหมนี่ตัดนี่
แผงสี่แผงครับ
มันหอดอยู่บ้าน ผมไม่เปียง
แดดมื้อนี้โอเคเลยครับแดด โอ้ง่วกับมาถาส้มแล้วพุ่นนะท่านผู้ส้มหลายครับ ท่านผู้ส้มหลายเลยมื้อนี้
น้ำปั้นมัดมือมันบ่ไปค่อยๆเด้อ
ย่านแต่น้ำขาดเนาะ แนวยาน
เอาละ
ระบบปั๊มว่านาแย่มีปัญหาครับเขามีปัญหาก็ย่านแต่น้ำเพิ่นขาด แต่ว่ากะท่อ 6 นิ้วอยู่ดอก
ว้ายกูเห็นเต่ายางอยู่เลขมีสี่แล้วท่านเนี่ยเต่ากองๆอยู่ในแห่หน้ามือเช้านี่
ที่สองดิ
42
ว้าดอกไม้ออกสองต้นไหมต้นเศรษฐีไหม
ฮะ เลขไงหาหกเกียรสปีดเลยตัวนี้เออ
เกือบได้ล้างมือ
โอ้ย6 เกียรมัน
คือน้ำผู้ใดหกเกียร
ถ้าล้างมือแล้ว
เดี๋ยว สิ test ปั๊มก่อนครับว่าสิออกบ่ออกครับพี่น้อง ตอนนี้ผมสิ test ปั๊มลองมันก่อน
เอาท่านหันทั้งเลย
ตัว control มันต่อเรียบร้อยแล้ว
ตัดนี่ตัดนี่ตัดต่ำๆนี่เอาไหมนี่ตัดนี่
แผงสี่แผงครับ
ไก่โพดบ่มันหอดอยู่บ้าน ผมไม่เปียง
แดดมื้อนี้โอเคเลยครับแดด โอ้ง่วกับมาถาส้มแล้วพุ่นนะท่านผู้ส้มหลายครับ ท่านผู้ส้มหลายเลยมื้อนี้
น้ำปั้นมัดมือมันบ่ไปค่อยๆเด้อ
ย่านแต่น้ำขาดเนาะ แนวยาน
เอาละ
ระบบปั๊มว่านาแย่มีปัญหาครับเขามีปัญหาก็ย่านแต่น้ำเพิ่นขาด แต่ว่ากะท่อ 6 นิ้วอยู่ดอก
ว้ายกูเห็นเต่ายางอยู่เลขมีสี่แล้วท่านเนี่ยเต่ากองๆอยู่ในแห่หน้ามือเช้านี่
ที่สองดิ
42
ว้าดอกไม้ออกสองต้นไหมต้นเศรษฐีไหม
ฮะ เลขไงหาหกเกียรสปีดเลยตัวนี้เออ
เกือบได้ล้างมือแล้ว
โอ้ย6 เกียรมัน
คือน้ำผู้ใดหกเกียร
ถ้าล้างมือแล้ว
เดี๋ยวสิ test ปั๊มก่อนครับว่าสิออกบ่ออกครับพี่น้อง ตอนนี้ผมสิ test ปั๊มลองมันก่อน
เอาท่านหันทั้งเลย
ตัว control มันต่อเรียบร้อยแล้ว
ตัดนี่ตัดนี่ตัดต่ำๆนี่เอาไหมนี่ตัดนี่
แผงสี่แผงครับ
ไก่โพดบ่มันหอดอยู่บ้าน ผมไม่เปียง
แดดมื้อนี้โอเคเลยครับแดด โอ้ง่วกับมาถาส้มแล้วพุ่นนะท่านผู้ส้มหลายครับ ท่านผู้ส้มหลายเลยมื้อนี้
น้ำปั้นมัดมือมันบ่ไปค่อยๆเด้อ
ย่านแต่น้ำขาดเนาะ แนวยาน
เอาละ
ระบบปั๊มว่านาแย่มีปัญหาครับเขามีปัญหาก็ย่านแต่น้ำเพิ่นขาด แต่ว่ากะท่อ 6 นิ้วอยู่ดอก
ว้ายกูเห็นเต่ายางอยู่เลขมีสี่แล้วท่านเนี่ยเต่ากองๆอยู่ในแห่หน้ามือเช้านี่
ที่สองดิ
42
ว้าดอกไม้ออกสองต้นไหมต้นเศรษฐีไหม
ฮะ เลขไงหาหกเกียรสปีดเลยตัวนี้เออ
เกือบได้ล้างมือแล้ว
โอ้ย6 เกียรมัน
คือน้ำผู้ใดหกเกียร
ถ้าล้างมือแล้ว
เดี๋ยว
ก่อนพี่ก่อน
มันไหลแห้งโคตรนี่
ครับนี่ขนาดถ้าได้เสียบท่อไปไหนครับถ้าได้เสียบท่อไปไหนมาแล้วครับ
โอ้ย โต
เปิดไม่ดู
เราก็ได้ใส่เครื่องใส่เครื่องนี่มันก็ดีจังวะ
<laughs> ครับนี่ครับทดลองครับกำลัง test ปั๊มกันครับตอนนี้
เอาเปิด
ลองกันเดี๋ยว
เอาเบอร์โทรเพิ่นไว้นี่เด้อ
ไปเอาขึ้นรถนะ
เดี๋ยวสิได้จัดการเดี๋ยวจอบาดาลได้ใช่เพิ่นไปเฮ็ดให้คือกัน
test ปั๊มแล้วครับตอนนี้กำลังจะ test ปั๊มว่าสิออกบ่ครับเอาครับส้มครับปลายท่อครับ
เอาเปิดเลยบาดนี้
ท่อออก 2 นิ้วครับตอนนี้
เปิดเลยสั่ง
ท่อออก2 นิ้วครับมาลุ้นกันครับ ว่ามันสิออกซ้ำไหน นี่ครับมาแล้วครับโอ้เต็มท่อเลยครับนี่ครับท่อ2 นิ้วครับนี่ โดยเพื่อรีดได้ยังครับนี่มาเต็มเลยครับนี่เบิ้งปากท่อเลยครับมาเต็มท่อเลยครับ
เตรียมหมอกแล้วครับ
เต็มท่อ
ได้เตรียมเลยบ่
แล้วเต็มที่ป่ะครับสร้างนี่ขนาดนี้ได้โอเคเนาะ
เต็มแล้วเต็มพอเลย
โอ้เย็นแต่ว่าเขาจะมาอาบน้ำเลยมาเลี้ยงได้
รอแดดจะยกป้ายแล้วครับตอนนี้
โอ้เย็น
โอ้ยบาดนี้สบาย
นี่ยังแดงๆอยู่นี่ผมว่าน้ำ
โอ้
มาไว้ตัวนี้
เจ้าของพอใจครับ
ย่ำเลี้ยงเนี่ยเอาง่วงมากิน
แต่ว่าเบิ้งก่อนครับตอนนี้เบิ้งน้ำมันจะขาดบ่ครับเบิ้งน้ำมันจะขาดบ่
แบบนี้สบายสบาย
หาเบิ่งยัก20 นาทีเด้อ
นี่ได้ยิน
เพิ่นชั่วโมง
ครับ
ไอ้พนักงานแจ้งคิดใส่รถได้พ่อ
นี่ครับ2 นิ้วครับ2 นิ้วออกเต็มเต็มเลยครับตอนนี้
อันนี้
โคตรไปได้
วัตต์นะครับ
1,300 วัตต์นะครับราคาได้สร้างบอกราคาเพิ่นฟังนำนะครับ
เอาท่อ2 นิ้วใส่ได้อันจออัน4 นิ้วก็ได้แม่นบ่
ตัวนี้ต้องจ่อหานิ้วขึ้นไปครับถ้าใส่
2 นิ้ว
2 นิ้วนะครับ
อ๋อจอหาแม่นบ่
แม่นครับ
6 นิ้วพอดีครับ
ขึ้นมาดิขึ้นมา
โอ้เดือดเดียวของตัวนี้แม่
แม่นครับ
ก็ย้อนจานวิน
ราคาสร้างครับเอาเรื่องราคาให้เพิ่นฟังนะครับพี่น้องเขาอยาก
ผู้ใดสนใจนะครับตัวนี้ก็ที่อยู่ราคาที่42,000นะครับ
สเปค
พร้อมติดตั้ง ตัวนี้จะเป็นปั๊ม 1,300 วัตต์นะครับ ตัวนี้พอออก2 นิ้วน้ำออกเต็มที่ก็อยู่ที่คณะแดดจัดจะ13,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ
ครับ
นี่เดี๋ยวถ้าเบิ้งนะครับ ว่าน้ำบ่อเฮามันจะไหลไปไหนนะครับ
ถ้าน้ำบ่ขาดคือออกครับ
ถ้าน้ำบ่ขาดนี่คือถ้าแดดแห้งเขาเลยแห้งออกแห้งครับ
ครับผม
เอาไว้ตรงที่
ครับเนี่ยครับคือคำยืนยันจากช่างครับช่างเพิ่นยืนยันครับ ครับผม
ตัวนี้นะครับ ออก กะถือว่าเต็มพอนะครับ เดี๋ยวถ้าเบิ้งเดี๋ยวถ้าแดดออกมาช่วง ฝนสีฟ้ามาอีกหน่อยนะครับ ตีแผ่นแห้งครับ
สูงคนบ่เฮ้ยอย่างเงี้ยแต่มันต่ำๆลง
ได้
ไปต่อเพิ่นนี่เพิ่นเทสซื้อครับเพิ่นเทสซื้อ
ครับผมเดี๋ยวมันจะได้ลอยสายลอยหยังเข้าตู้อย่างดีครับ
อันนี้ทดสอบน้ำมันซื้อ
ไหลขึ้นทั้งคุณแล้วบ่เนี่ย
ผมเทียบลองดู
โอ้น้ำเย็นขนาดเนาะ
ครับ
น้ำขึ้นมาตะเลิก
น้ำก้นบ่อว่ามันสิย่างหลายบ่ว่าน้ำสิขาดบ่
ถ้าเบื้องหน้ามันจะขาดเราเปิดกล้องมึงก่อนครับ เดี๋ยวนี้ผมจะเก็บของ เดี๋ยวเก็บรายละเอียดอีกนะครับจะเหลือซุ้มเก็บสายไฟ ลอยทอนะครับ ครับเชือก
โอ้เขาท่าเขาท่า เขาท่าแล้วป่ะ
เอารถผู้ใดอ่ะ ที่รถบ่เข้ามา
ครับพี่น้องสรุปว่าท่อ2 นิ้วออกโอเคครับถือว่าโอเคครับเต็ม
เขายังบ่พอใจหรือว่า ในส่วนของความลึกนะครับ ถ้าน้ำเขาเบิดก่อนเขาสามารถกสิย้อนลงไปได้อีกนะครับ
อ๋อครับยังย้อนได้อีกอยู่เนาะ
ความสามารถของปั๊มตัวนี้ก็อยู่ที่ 65 เมตรนะครับ
ครับ
แต่ค่าใช้จ่ายก็จะได้เพิ่มตาม จำนวนที่ความลึกนะครับ พอจะได้ต้องเพิ่มสายไฟนะครับ ในส่วนของสายไฟในส่วนของค่าใช้จ่ายเรื่องทอนะครับ
ครับ
ไว้ละพี่นั่นมันหมดแล้วมาไม่เฮ็ดเพีย
พี่น้องสนใจติดต่อได้ที่ร้าน
ภูผาแอร์แอนด์โซลาร์เซลล์นะครับอำเภอกุดจับเฮานะครับเขาไปทุกที่นะครับ
เอาทุ่งถาดออก
ต่างจังหวัดเขาก็ออกนะครับ
อย่าห่วงหลาย
สนใจก็ติดต่อไปได้
ขอให้พี่น้องโทรหาเนาะ
ครับผมเบอร์โทรก็0956234244นะครับ
ครับผมนี่คือเบอร์โทรของเพิ่นครับพี่น้องผู้ใด
ครับผม
เอาบักจงมาขันพี่ไม่ทิศ
สนใจก็ติดต่อไปครับ
บักจงมาขันไม่พี่ละมันค่อยบ่ไหลขึ้นไปบนน้ำ
นี่แหละครับ สรุปเลยครับว่าได้ผลครับได้ผลครับน้ำออกแต่ว่าล่อว่า
ไปครับบักจงมานะ
น้ำในบ่อว่าจะขาดบ่อครับตอนนี้เพิ่นกำลังทดสอบอยู่ครับ
มันค่อยบ่ไหลขึ้นไปหาหมู่เจ้า เออแม่นสิก้นไปทั้งพุ่นมันไหลลงพุ่น
ครับ
อ่าหนึ่งคนตัวนั้นมันไหลลงไปพุ่นแล้วมันก็บ่มาแล้ว
สี่แผงครับสี่แผง1,300 วัตต์น้ำออก2 นิ้วครับ อยู่ในบริเวณฟาร์มของเสียอนุซาครับท่านอบตอนุซาครับ เลี้ยงทั้งแมคโครเลี้ยงทั้งงัวเพิ่นว่าเอาเสียเอาเพิ่นสุยางมาสั่นอย่างอื่นก็เลี้ยงน้ำไม่ได้แนวอื่น
ยังแพ้ยังแพ้
<laughs> ยังแย่ <laughs> ท่านผู้ชมพ่อลุงเพิ่นก็มาผสมน้ำครับ ครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็อย่าลืมครับติดต่อได้ครับที่ ภูผาแอร์แอนด์โซลาร์เซลครับ
ติดต่อผ่านเพจ บ้านสวน
หรือจะติดต่อที่ช่องของบ้านสวนพรมสุวรรณของเฮานี่ก็ได้ครับเฮาจะประสานให้โดยการที่บ่มีหยังครับบ่มีหน้าได้หนา <laughs> ให้
สวนกันเลยนะครับ ครับผม
บ่มีไหนหนาบ่มีหนานายบ่
กันราคาปกติครับ
ครับผม
แต่ว่าสิขอหน้าหนาน้ำเจ้าของบอยอยู่ครับ <laughs> ครับก็ สรุปซ้ำนี้นะครับเนาะก็
ครับผมขอบคุณครับผม
หวังว่า พี่น้องผู้ใดสนใจกันแนวมีแนวเป็นแนวทางครับที่ทำคลิปนี้ไว้ก็เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นแนวทางมา
อ่อนขันไว้แล้วเปิดบาเนียนผู้เจ้าของเพิ่นมาส้มแล้วหันอันผู้เจ้าของอันพ่อเพิ่น
บางคน ผู้ใดที่ต้องการจากเฮ็ดแต่ยังบ่มีแนวทางผมก็จะเป็นแนวทางให้ครับเป็น
เดี๋ยวผมเดินสายไฟนี่ก่อน
หวังว่าพี่น้องคงสิ
เออเอา
พอใจเนาะครับ
เอา
พี่น้องได้เบิ่งได้ชมแล้วก็ฝากติดตามครับกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนสุวรรณเด้อครับเด้อ ผมก็จะได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปครับ ครับสำหรับผู้ที่ได้รับเบิ่งรับชมแล้วก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์สำหรับ ช่องบ้านสวนพรมสุวรรณนี่นะครับเด้อ จะได้เฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีก ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเท่านี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ